จำขี้ปากเข้ามาดีกว่าหน้าด้านอยู่ดีๆก็มาอ้างตัวเป็น ลูกหลานพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้ามอบอำนาจให้มาจัดคอร์สฝึกอบรมอะไรต่างๆกูคงไม่หน้าด้านแบบนั้น บางคนแม่งก็อ้างตัวเป็นว่ากูได้รับมอบอำนาจจากพระพุทธเจ้ามาแล้ว ต้องทำการอบรมมนุษย์เก็บค่าคอร์สเท่านั้นเท่านี้นั่งวิปัสสนากรรมฐานกูคงไม่ใช่คนบ้าขนาดนั้น ไอ้ที่กูพูดมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนะกูหลายคนเนี่ยแม่งก็มาเก็บคอร์ส 1,400 1,200 ก็มี 4,000 ก็มี 25,000 ก็มี นะ คนพวกนี้แม่งก็อ้างว่ามันสำเร็จอรหันต์ นิพพานแล้วพ่อมึงนิพพานพ่อมึง นะถ้ามึงสำเร็จอรหันต์นิพพานแล้วมึงจะมาเล่น Facebook ทำไมมึงจะมาเล่น TikTok ทำห่าเลย แล้วมึงจะมาขายเครื่องสำอางขายหมู่บ้านจัดสรร นะเก็บเงินนะหาเงินบริจาคสร้างตำหนักสร้างสถานวิปัสสนาไอ้คนพวกนี้เนี่ยแม่งไม่ใช่หรอกเขาเรียกว่าไอ้พวกกิเลสหนา กิเลสหนาไม่ใช่กิเลสนะกิเลสความหมายดีของคนจีนครับ พวกกิเลสหนามึงสำเร็จอรหันต์นิพพานแล้วได้รับมอบอำนาจจากพระพุทธเจ้า มึงเอาหนังสือมอบอำนาจมาให้กูดูหน่อยดิ นะครับเมื่อเช้าคุยกับหนุ่มกรรชัยกลับมาจากต่างประเทศหนุ่มกรรชัยโทรมาพี่เดชสบายดีแล้วครับ ก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านชวนไปหลายครั้งแล้วผมแม่งก็ไม่ว่าง นะกรรชัยตอนนี้แม่งก็โดนเด็กด่าอยู่แต่ไม่รู้ว่าเด็กคนไหนนะพ่อแม่เด็กก็มันก็ด่าอยู่ทนายความก็ท้าทายเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงจะฟ้องมึงกรรชัยแม่งก็ถามว่าพี่เดชได้แม่งจะฟ้องผมอีกแล้ว ผมก็บอกกรรชัยมึงอย่าไปสนใจหาอะไรเลยอะไรถ้ามึงทำถูกต้องมันอยากฟ้องก็ฟ้องไป นะ ผมก็เลยยกตัวอย่างนะครับในช่วงสงกรานต์ผมกับกรรชัยนี่ก็ถือว่าเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันก็เลยบอกว่ามึงจำไว้อย่างนะ เนี่ยกูเพิ่งกลับจากเมืองจีนมาเนี่ยพวกกรรชัยเนี่ยมึงจำไว้นะเขาบอกว่าหมาเห่าไม่อัดหมาเห่าไม่กัด ถ้าหมาเห่าทุกวันทุกวันเดี๋ยวจะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้จะฟ้องสำนักข่าวหนึ่งแห่งจะฟ้องอีกฟ้องอีก5 แห่งฟ้องคนนั้น จะฟ้องพ่อมึงก็ฟ้องไปเถอะไม่ต้องมาเห่าอยู่แล้ว นะครับหมาเห่าไม่กัด เพราะนั้นผมบอกกรรชัยเนี่ยใครจะฟ้องมึงมันฟ้องไปเลย เอาภาพเด็กมาเอาผู้ปกครองมาจะรับผิดชอบยังไง นะครับ นะกรรชัยถามว่าเนี่ยพี่เดมันจะฟ้องผมก็ช่างแม่งมันอยากจะฟ้องไปจำไว้อย่างหมาเห่าไม่กัด เห่าทุกวัน จะฟ้องหนึ่งสำนักข่าว5 สำนักข่าวจะฟ้องคนนั้นคนนี้ใครวิจารณ์ พ่อมันไม่ได้เลยนะครับมันจะฟ้องหมด นะมึงอยากจะทำอะไรมึงก็ทำไปไม่มีใครเขากลัวมึงหรอก นะ หมามันจะชอบเห่า นะครับถ้าเป็นของจริงของแท้มึงฟ้องมึงไม่มีใครเขากลัวมึงหรอก กรรชัยก็ไม่กลัวทุกคนในสังคมไม่กลัวหรอกเขาเป็นสื่อมวลชนเขาเห็นว่าอะไรแม่งดูไม่ชอบมาพากลเขาก็เอามานำเสนอ นะมึงเสียหายมึงก็ไปฟ้อง นะครับมึงไปฟ้องเขาคงไม่ไปตอบโต้กับมึงหรอกอีกคนหนึ่งเด็กเท่าไหร่8 ขวบ9 ขวบอีกคนนึงอายุ50 กว่ากรรชัยแม่งก็50 กว่าผมก็60 กว่า นะเขาคงไม่ไปยุ่งไปโต้กับเด็กหรอก นะส่วนพ่อแม่เด็กจะคิดยังไงถ้าเสียหายก็ฟ้องไปวันๆไม่ต้องทำหาอะไรแล้วครับ นะขู่ฟ้องชาวบ้านเขา แล้วมึงรู้ได้ไงมึงฟ้องแล้วเป็นชนะ บางคนก็เป็นนักกฎหมายก็บอกว่าไอ้ความเห็นต่างกับใส่ความต่างกันมึงรู้ได้ไงมึงเป็นศาลเหรอคนที่จะมาวินิจฉัยว่าคำพูดของบุคคลในสังคมเนี่ยเป็นการเห็นต่างหรือใส่ความมันไม่ใช่หน้าที่ของมึง มึงอย่าเล่นเกินบทเกินกติกา อย่าเล่นเกินบทเกินกติกาคนที่จะบอกว่าการทำแบบนั้นแบบนี้ผิดกฎหมายหรือหมิ่นประมาทเป็นหน้าที่ศาลไม่ใช่หน้าที่มึง มึงเป็นใครมาจากไหนมึงสำคัญตนผิด นะครับ นะ คนก็สามารถวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยเด็กเนี่ย7 ขวบ8 ขวบอยู่ดีๆก็บอกว่าอะไรเนี่ย ได้รับมอบหมายเป็นจากเบื้องบน จาก ใครตะใครมาแล้วก็มาเผยแพร่ธรรมะ นั่งวิปัสสนากรรมฐานอะไรก็สั่งให้คนนั่งหลับตาอยู่นั่งหลับตาแล้วมันจะได้อะไรวะ นะผมมาอยู่เด็กวัดเก่าเด็กวัดกินข้าววัดมาตั้งแต่เด็ก 7-8 ขวบจนเรียนจบมัธยม3โรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์ นะผมจบเบญจมรุ่น88โรงเรียนประจำจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ย นี่อะไรครับ แฟนเก่าสาดน้ำกรดใส่ สาวหน้าตาดีบาดเจ็บทรมานไปทั้งตัวโอ้โหเนี่ยดูได้ความหึงหวงไม่เอาน้ำกรดมาสาดนี่พยายามฆ่านะข้อหาเนี่ย กระทรวงแรงงานจัดงบ80 ล้านปล่อยกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อผู้ใช้แรงงาน ว่ากันไป พ่อเลี้ยงโหดยิงลูกเสียชีวิตทะเลาะกันปมของเงินแม่20 บาทแม่งฆ่ากันตายเลยดู อะไรกันเนี่ยนะ แห่กลับกรุงหมอชิดนั่นระวังโดนล้วงกระเป๋าเนี่ยเต็มดูข่าวเนี่ย นะใครเป็นลูกจ้างนะครับ นะพอหมด เทศกาลแรงงานต่ออีกวันเขาไล่ออกเลยนะ ละทิ้งหน้าที่นะครับโดนไล่ออกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะแบบพอ สงกรานต์เสร็จปุ๊บยังไม่พอใจอยากจะเที่ยวต่อ คุณต้องทำไงฮะ ต้องลาครับ การลากิจต้องเป็นไปตามระเบียบต้องให้เจ้านายเขาอนุญาตไม่ใช่แบบ หยุดมา5 วัน 7 วันไม่พอใจพรุ่งนี้ต่อเมาค้างอ้างรถติดไม่ได้นะครับไล่ออกเลย เพราะไปสร้างความเสียหายครับ คุณเลยนะครับเนี่ยคุณพ็อกเก็ต FC จากฟินแลนด์อ๋อครับขอบคุณครับเดี๋ยวมีเวลาจะไปเที่ยวฟินแลนด์นะครับอยากไปอยู่นะครับ นะครับ อยากฟัง เนื้อหมูเถื่อนไปถึงไหนแล้วแม่งเงียบไปแล้ว เนี่ยปะแป้งจับหน้าอกสาวเนี่ย10 ปีนะครับ อย่าไปเที่ยวไปทำอะไรพวกอื่นทั้งหลายนะ สนุกสนานเสร็จก็กลายเป็นผู้ต้องหาผู้ต้องหาเสร็จก็จะกลายเป็นนักโทษ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ สงกรานต์สำเร็จ นะยอดนักท่องเที่ยวพุ่งในเศรษฐาปลื้มปลื้มเลยนะ นะครับมีอะไรบ้างครับที่น่าสนใจนะ ลีเซียนลุงส่งต่อ ลอเรนซ์หว่องบริหารประเทศสิงคโปร์15 พฤษภาคมนี้ก็เปลี่ยนนายกละ ของเราเนี่ยแม่งเป็นจนตายนะครับ กี่ปีกี่ชาติแม่งก็เป็นไงเหมือนเดิม นะไอ้ผู้บริหารประเทศก็เหมือนเดิมคนเดิมรัฐมนตรีแม่ง 20-30 ปีแม่งก็เดิมแม่งเป็นกันจนตายหาเดินไม่ไหวอ่ะพอมันตายเสร็จก็ลูกหลานมาลูกหลานมันตายหาหมดก็เป็นอะไรญาติพี่น้องมาคือแดกประเทศกันทั้งตระกูลน่ะ ประเทศเราเนี่ยนักการเมืองเนี่ยมันเป็นอาชีพเลยนะ คือมันมึงไม่ใช่เสียสละเข้ามาแล้วก็มาดูบริหารชาติบ้านเมืองอะไร คือมันเป็นอาชีพอ่ะ แดกก็ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่ออะไรต่างๆมาตายหาก็ลูกหลานก็มา ดูแลกันต่อ นะครับนี่คือประเทศเรา เดี๋ยวพี่เดก็นำมาเล่าสู่กันฟังนะดูมีอะไรบ้าง นะครับใครมีปัญหาข้อกฎหมายคดีความไม่คืบหน้าหรืออะไรต่างๆก็ ร้องเรียนมาได้เข้ามาพบได้สำนักงานอยู่ที่รามอินทรา 52/1 โรงพยาบาลสินแพทย์แล้วก็มีที่ซอยเสือใหญ่ด้วยรัชดา 36แต่ส่วนใหญ่ผมก็อยู่ที่รามอินทรา นะครับนะ 52/1 นะครับก็มีอะไรก็โทรศัพท์มาพูดคุยมาอะไรได้ มานะปรึกษาหารือไม่ได้เสียสตังค์อะไรเป็นบริการตอบปัญหาประชาชน นะส่วนคำตอบของผมแม่งจะพอใจคนถามหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่างๆเชิญมาเที่ยวเวียงจันทร์โอ้ได้ครับเดี๋ยวจะไปครับผมเคยไปเวียงจันทร์หลายครั้งแล้วคุณโจดิสคัฟเวอรี่ลาวโอ้ขอบคุณครับ นะครับ สบายๆ นะวันนี้อาจารย์พูดได้จี๊ดทุกดอกครับขอบคุณมากครับ สุภมาศขอบคุณครับจันทบุรีร้อนมากมังคุดถูกมากขายกิโลกรัมละ60 บาท ชาวสวนแย่เลยปุ๋ยแพงกูแจ๋วอ้าวรัฐบาลเศรษฐาอุ๊งอิ๊งไปดูแลหน่อยจันทบุรีเนี่ยเขาจะตายห่ากันหมดแล้วราคามังคุดถูกกิโลละ60 บาท นะเวลาไปขายที่จีนนี่โอ้โห ราคาสูงเป็น10 เท่านะผมคุยกับคนจีนเขาเล่าให้ฟังเรื่องมังคุดเนี่ย นะครับรัฐบาลไปดูแลหน่อยครับ นะอย่ามัวแต่ไปอะไรได้จัดอีเวนต์ไปดูเนี่ยคนจันทบุรีเนี่ยเขาด่ามาแล้วเนี่ยครูแจ๋วเนี่ย นะชาวสวนจะตายหงตายหากันหมดแล้วนะครับไปดูแลด้วย อะไรเนี่ยคุณพ็อกเก็ตบอกว่ายินดีต้อนรับค่ะอยู่เกาะ tourist นักท่องเที่ยวเยอะจะเข้าหน้าร้อนค่ะเดี๋ยวกลับไทยจะไปปรึกษาเอายินดีครับ รักทุกคนจ้า มีอะไรที่ดูน่าสนใจครับ คุณนิพนธ์ พูดเรื่องตำรวจเนี่ย เศรษฐาอยู่เป็นยกมือว่าเยอะๆอนาคตได้ไปไกลได้ครับพี่ดีครับนาย เหมาะสมครับพี่ดีครับนายต้องพูดแบบนี้นะครับ อยู่เมืองไทยก็ต้องมีนายนะครับ นะครับดูอ่านคอมเมนต์บ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ บิ๊กต่อจะมีหมายเรียกไหม ยังครับยังครับก็รวบรวมพยานหลักฐานทนายตั้มเขาไปแจ้งความอยู่นะครับ นะครับปัญหาลิงล้นเมืองลพบุรีก็ตัวใครตัวมันก็ประชาชนก็ช่วยเหลือตัวเองรัฐบาลทำหาอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ครับนะจัดการลิงก็ไม่ได้หรอกลิงแม่งเก่งกว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐ ขอปรึกษาคดีมาใต้แวะมาเที่ยวสุราษฎร์ด้วยนะครับมีหอยใหญ่โอ้ยดีดีหอยใหญ่นะครับ นะสุราษฎร์นะ คุณเริ่มไลฟ์ไปแล้ว90นาทีอย่าลืมหยุดพักบ้าง <laughs> นะอ๋อเลย TikTok เขาบอกนะลุงพลเป็นไงไม่เงิน 10,000 บาทรัฐบาลจะติดคุกไหมก็มีคนเขาอยากจะพารัฐบาลเข้าคุกอยู่ นะครับผมไม่ได้สกัดกั้นในเงิน1 บาท 10,000 นะคนอยากได้เยอะแต่ผมอยากจะให้เอาเงินไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นมากกว่า ระยองมังคุดก็ถูกครับคุณธีรศักดิ์เนี่ยรัฐบาลไม่ได้เหลียวแลหาอะไรเห็นหัวประชาชนบ้างวันๆสร้างภาพอย่างเดียว เนี่ยหาทางนะครับเนี่ยมังคุดราคาถูกเนี่ยชาวบ้านเขาด่ามาจะเอาไง พี่ชื่ออะไรครับอ๋อพี่เดชามีคนไม่รู้จักกูด้วยนะ เป็นใครวะเนี่ย โจเคนบอยโจ รัฐบาลยังต้องกราบผู้ใหญ่ ฟังอาจารย์จนขำปอดโยกอ๋ออย่าปอดแหกกันแล้วกันนะครับ มีความสุขนะคะมันต้องไม่มีประชาชนเลือกอะไรไม่รู้ เมียผมเป็นชู้กับ เมียผมเป็นชู้กับนักกฎหมายเหรอธนวัฒน์อ้าวใครเป็นชู้อะไรก็ถ้าจดทะเบียนสมรสก็ต้องไปหาหลักฐานนะ ถ่ายรูปถ่ายคลิปอะไรต่างถ้าต้องการหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องชู้ ก็ให้โทรมาหาทนายกุ้งนะเขาดูแลพวกคดีครอบครัวเมียหลวงเมียน้อยอยู่นะครับก็เข้ามาได้ปรึกษานะครับจะฟ้องชู้ฟ้องอะไรต่างๆเนี่ย นะต้องมีหลักฐานนะครับต้องมีหลักฐาน นะครับ นะครับว่ากันไป